สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ เมนูแนะนำครับ ขั่วนกครับขั่วนกก้อยนกมื้อนี้พาไปเบิ่งครับพี่น้อง วิธีเฮ็ดวิธีทำของเพิ่นครับ ไปกินนำกันพร้อมไปเบิ่งวิธีทำพร้อมครับพี่น้องอืมไปไปนำกันครับไปพี่น้องไปลุย ปาบนี่ โอ้ยพ่อคนแม่กูว่า โอ้ยปลาร้าปลาจอมครับใส่ลงไปครับพี่น้อง เครื่องครับใส่ลงไปครับพี่น้อง อันนี้
ก็เอิ้นก้อยนกย่างฮ้อน
ใส่ขนบ่
นี่ครับมาหมื่นมาครับ หนึ่งเขาคอนเทอร์เซตครับอ้าวใส่ไป ครับเรียบร้อย
ก็เห็นบ่นี่ทรายเขาอยู่บ้านแนวนี้ล่ะ
นี่ครับพี่น้อง ปาบนี่ อ่าอ้าว เรียบร้อยครับอืม
จบ ใส่กระสอบเอา
นี่ เอาเห็นยังกิน
ปิ้งเท่านั้นแหละ
อุ้ยลาบจักหน่อยบ่ได้บ่
ได้ได้ได้
ก้อยก้อยน้ำ
ย่างก้อยเลย
อืม นี่ครับ เบิ่งมันมันอู้ยังว่ามันกระดอกกระเดะอื้อ นี่
มันสอดบ่ทัน
หืม ทอด
สอดบ่อยู่เลย
มาจะอยู่
ระยะนี้บ่เหลือดอก ดู
ระยะเอามัน
ดูจังหวะนะ
ก็ว่า เสียดายตอน
เครื่องเฮ็ดหยังนี่เครื่อง
เฮ้ยว่าสิอ้อม
นี่เครื่องครับ เครื่องเอาไว้ออม
ไอ้นกเขาปิ้งกินเลยเด้อนกเขา
กินนกเขา
เอาพวกมาหน่อย
สี่สาม เอาไปจี้กินก่อน ตัวใหญ่เป็นหน่อย มันตัวใหญ่เป็นก็จะได้ปิ้ง เอาไปจี้กินแล้วนกกิน
ไปไว้ทางนั้นไป
บ่มักยังบ่
โอ้ยพี่มักอย่างย่างก้อย
ใส่เกลือจักหน่อยเนี่ยบ่า
เฮ้ย
เอาเกลือ
อันนี้ย่างย่างบ่นี่
เอาเกลือใส่จักหน่อย
ย่างย่าง
โอ้นี่ครับย่างย่างอันนี้ย่างครับ
เนี่ย
ย่างก้อย
ย่างก้อยบ่ตัวนี้
ย่างก้อย
ย่างก้อย
บ่อันเอา
เดี๋ยวตัวนี้เอาไว้นี่
แล้วใส่เกลือ
เอาจานมา
อ๋ออันนี้ย่างก้อย
เอานั่นมักใส่สองตัวนะค่อย
แห้งเลยเด้กันใส่เกลือ
อืมแห้ง
มันบ่มัน
มาก็ยังค่อยเกลือเอา
ย่างปิ้งตัว
อืมแล้วมีย่างปิ้ง
ปิ้งค่อยเกลือทำไมนี่
อันนี้ย่างก้อยครับนี่ที่ไปย่างก้อยครับ
ย่างก้อยบ่ต้องใส่เกลือเด้อ
ยังว่าแหละ
อาจารย์มา ลองใส่เกลือนี่
อืมมา
ย่างก้อยสามตัวพ่อ
เออตัวนั้นย่างปิ้งให้ไฟน้ำ
เออ จะได้กินอยู่ดอก ต้องหาทานให้ไฟดีๆอย่างมันเลยท่านได้
โอ้ยบ่ต้องแสงไฟก็ได้ดอกบ่ต้องแสงไฟดอกมันแจ้งอยู่
ไหน
ปิดซะเออเออ อันนี้คั่วคั่วเฮ็ดหยังคั่ว
คั่วไว้คั่วไว้
อืม
เป็นของแม่กี่อยู่ในถุง
เออ
อืมอืม
ใส่เกลือใช่
เกลือกระปุกเกลือในกระปุก นี่ถังไข่นะถังไข่ไหม ถังขาวไข่ไหม
เอาพี่น้องถ้าเบิ่งตอนปรุงตอนหยังเด้อพี่น้องเด้อบาทนี้เด้อ อืม เบิ่งตอนคั่วซ้ำนี่แหละ เบิ่งตอนปรุงเอาครับปรุงแล้วก็กิน
โอ้ย
นี่ครับโอ้น้ำมันหน่อยคือคักเถอะวะ
งามเรื่องห้วย เอ
สุดยอดเลยครับ อันนี้ย่างเห็นยังก็ลาบเห็นยังก็
อย่างก้อยครับ
ย่างก้อยย่างก้อยครับนี่
เตรียมเราก็ดี
เออเอาลองพลิกเบิ้งพลิกคางเบิ้งกันนะปั๊บนี่ปั๊ด โอ้ยเป็นตะกินครับ สุดยอดเลย ครับตำเครื่องครับพี่น้อง อันนี้มีหยังแน่นี่เครื่องมีหยังแน่
นี่ตะไคร้ แล้วก็พริก
ตะไคร้ พริก
หอมแดง
หอมแดงครับเออนี่ตะไคร้พริกหอมแดงครับพี่น้องนี่ครับตำเครื่องครับ ครับพี่น้องอันนี้ขั่วครับ
ขั่วข้างในครับปีก
ขั่วเครื่องในครับปีกครับ
ทำมันตอนสุก
เออถ้าเบื้องตอนสุกครับ
ขั่วให้มันแห้งหอม
ถ้าเบื้องตอนสุกกับตอนกินครับตอนที่ว่าตอนนี้กินกันหอม่
ปรุงแล้วแซ บๆเทให้หมากินมัน
ห่วย
เบ้าเด่น
<laughs>
<laughs> คนกินนี่ล่ะ
นี่ครับ
กินทั้งสัตว์ปีกสัตว์น้ำครับมัน
เออนี่นะครับไอทวนๆครับพี่น้อง นี่ครับ หั่นเครื่องก้อยครับหั่นเครื่องก้อย
สองเทื่อแล้วเสีย
อยู่นี่เห็นบ่
เออ
ไม่
เห็นอมตัวหนึ่งเห็นการตัวหนึ่ง
มันลงมาจากไหนวะ
แล้วแล้วหมาอีเห็นอมหมากัดตายอยู่ป่าของหนาว
ว่าผู้พ่อ
กลาง ย่ามมื้อเช้าเขาไปหดบางหนาวแต่คือย่างไปคือหอมแท้หอม หอมอมแล้วแนวนี่มันหอมอยู่ไสนำไปเบิ่งมันเห่าอีหยังแต่เช้าๆ
ก่อนจะฟักใส่สันมีดทุบกันครับ เอาละครับหลังหลังจากสันมีดทุบก็ซับครับนี่ นี่ครับพี่น้องมีดอันเดียวบ่สาใจครับใส่สองอันเลยครับบาดนี้ อันเดียวบ่ทันกินครับใส่สองอันสับ
ถึงย้อนหมาของอีหยังก็ตามอยู่นี่บ่ได้บ่ได้บ่บ่ได้ย้อนไปหาเลาะหรอก ได้ย้อนหมาได้
นะครับ พวกฟักแล้วก็ตำครับพี่น้อง
ให้มันนวลให้กระดูกมันแตก
อืมตำให้ให้มันนอนให้กระดูกมันแตกว่ะ
มันนุ่ม ให้มันนุ่มมันบ่แหง
อืม ฟักยังบ่สาใจตำเข้าไป
อ้าวนุ่มกันตัวละบัดนี้
อืม
มันจะบ่แหง เห็นบ่ล่ะ
นี่ครับก้อยสุกครับก้อยนกสุก
เผ็ดบ่
เอาพอดีพอดีนี่แหละ นี่ครับบางทีผงลงไปครับพี่น้อง ก้อยนกครับก้อยนกสุก
อันนี้อันนี้คนพ่อแม่กุ๊ก
<laughs> คนพ่อคนแม่กู
อืมเส้นหน่อยเส้นหน่อยเส้นหลายเส้นหลาย
อืม
ว่าได้ละ
เออ
นี่เขาคั่ว
ข้าวคั่วครับ พริกผงผงชูรสข้าวคั่ว
ก้อยนกแบบสูตรอุบล ขาดอะไรคือตัวนี้
โอ้ยหนออีหยังครับนี่พี่น้อง
ปลาร้าประจม
โอ้ยปลาร้าปลาจอมครับใส่ลงไปครับพี่น้อง
เข้มไปตัวเข้มจ้ะ แล้วก็
นี่เคียบหลายเด้อเคียบมันเอาออกบ่ได้เด้อ นี่ครับพี่น้องบักนาวครับ บีบลงไป
ของปลา นัวเอาสมบ่
บ่บ่บ่ อืม นี่ครับปรุงครับ อือฮึฮึ อ้าว
เดี๋ยวจะหน่อย
ครับน้ำปลาครับพี่น้อง
มนุษย์บัดนี่
อ่าอ่าครับมันไป
มนุษย์บัดนี่ ขนาดตามไหนของไอ้แง่อยู่
อืมขนาดตำแล้วได้หนึ่ง
เดี๋ยวเอาใส่ถุงมาคั่นก่อน
ฮะ
ใส่ถุงมาคั่นให้มันนุ่ม ซิม
ไปซิมมือกันหน่อยเดี๋ยว เป็นไงครับ
อือหือ
ฮะ
ปวดประแดก
โคตรปลาแดก
พอดีพอดี โอ้ยมันเผ็ดเนี่ย
นี่เครื่องครับใส่ลงไปครับพี่น้องเครื่อง ใส่เครื่องลงไปกับมนุษย์อีกครับ
อืม ตอนนี้เลยนะ
ใส่เบิ่ง ซิม เป็นไง
อืม เบิดเท่านั้น
อืม
แซ่บปรุงทีเดียวจบ
ปรุงทีเดียวจบครับพี่น้องนี่อ่ะ เบิ่งตอนกินครับพี่น้องครับนี่ครับ
ปืนเล่าเงา
อันนี้
เขาเอิ้นก้อยนกย่างแล้วมาก้อยมันก้อยดิบกับภาษา
ก้อยนกครับพี่น้องก้อยนก
คนคนไทยเขาเอิ้นก้อยก้อยดิบเป็นบ่
อืมอันนี้สุกแล้วครับอันนี้สุกแล้วมาก้อยครับ
เป็นสูตรอุบล
ก้อยนก ครับบานนี้เบิ้งขั่วนกครับพี่น้องนะ นี่ครับ
คือเก่าครับ โคตรพ่อโคตรแม่กู
โอ้พ่อคุณแม่กุ๊กอีกแล้ว นี่ขั่วนกครับพี่น้องครับ
ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย
อืม ผงนัวครับ
ขาดไว้คือ ปลาร้าประจำ
นี่ครับ
น้อย
ที่เด็ดที่เด็ดต้องเบิ่งครับ
จะลืมน้ำปลา นิดนึง ใส่ผักอีก แต่กันเกี้ยเกี้ยโตสันนั้น
นี่ยังไงนะร้อยลองแรงเขียวๆนะมาลาบ่ครับเนี่ย
อ่า มะระขี้นกหั่นใส่น้ำเอาเดี๋ยวขมๆอำลำ
โอ้โอ้มะระขี้นกครับฮัม โอ้ เพื่อ
ขมมันจะแซ่บ
เติมรสชาติขมเข้าไปครับคือมะระขี้นกครับพี่น้อง
อือหือ
นี่
ปานนี้น่าเห็นบ่ มันนัวอยู่
ยังบ่นัวครับใส่ลงไปอีกครับน้ำปลาบานนี่ ยังบ่นัวครับเพิ่นยังบ่สะใจอยู่ครับ
เข้าไปหน่อยนึง แต่บ่ได้ใส่ให้มันพอเป็น
น้ำปลาร้าครับใส่ลงไปครับ อืม
ให้มันหอม
อืม
แต่มาใส่หลายบ่ได้มันสิเป็นป่น
อืม มันสิขมอำลำตัวไอ้บักไอ้มะระขี้นกหลายปานนั้น
บ่บ่ไหนบ่ไหนบ่ปานใด
บ่บ่ขมปานใดแม่นบ่
บ่อ่อนมันอ่อน
อืม นี่ อื
อ่า
ม
มาคักแท้
อืมใบอ่อนแม่นบ่
กินข้าวดึก กินข้าวดึก
นี่ครับพี่น้อง
แซ่บเพิ่นแซ่บตัว
ชิมแล้ว อืม
ผักครับบัดนี้
ใส่ผักลงไปครับพี่น้อง
ผักชีลาวต้นหอม
อืม
สดหอม
นี่ครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็แซ่บแล้วล่ะ
กินตอนนี้ก็จัก
ถ้าอีต่ออีตีวงใส่ดอกใส่นี่ก็พอแห้งแล้ว
จักทุ่ม ตอนนี้จักทุ่มเลย
สี่ทุ่มสิบเอ็ดนาที
ตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้วครับพี่น้อง
กินข้าวแล้วพยายามมองต่อ
ครับ กินข้าวแล้วก็สิพยายามมองคือเพิ่นว่าแหละครับพี่น้อง นี่เออ
อันนี้เครื่องในครับ มันจะบาดกันนะ
เอา ใส่เบิ่งกันนะ ใส่เบิ่ง ชิม
มันอยู่ไสก็สร้างมา
อ้ายขมเอานำ
ก็บ่ได้ว่าตีแห้งมันพูดแล้วตี
แม่
อืมอืม
เป็นไงหันมา
หูหนวก
โอ้ยสุดยอดครับ
อืม
นี่ครับออมออมนกขั่วนกครับพี่น้อง
เอื้นขัวจะอ้อมกันเลยอ้อมใส่ข้าวเบื่อข้าวขัว
นี่อืม นี่
ให้เอื้นขัวใช้อุบลเลยเอื้นขัว
อืม นี่
มากเดือนสีขัวหนูสิละ
อ๋อนี่ขั่วนกครับ นี่ครับ
ว้ายแซ่บ เบิดเท่านั้น เหลือแบบอันนี้
ช้อนไปเฮ็ดไป
เดี๋ยวไปไปเอาขาโอ้ยไป เอาไปเบิดก้อยเกยนั่น
อ้าวครับพี่น้องนี่ครับเรียบร้อยแล้ว รอบดึกครับมื้อนี้นี่
เอ้ย
ขัดเถอะวะ
อันนี้ลาบนกครับ อันนี้ขั่ว
แต่คือว่าไก่สิตอนหัวคำว่าไก่เลือกมามันว่านกบาดเอาแล้ว
เออลืมลืมเออ เอา
มันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสภาพ
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยน นี่ครับ
ตอนตอนดกขนล้นปีกว่าไก่
อันนี้ นี่ครับ
ว่าเพราะมันสุกแล้วว่านกบาด
อันนี้มาแล้วครับนก นี่ครับ
โอ้
นกนกคมลี
อืม นี่พี่น้องเอามากินน้ำกันครับพี่น้องลุย
ตายแล้ว
นี่
โคโคตะข้ามโคตะข้าม
ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้วครับ นี่
ใช่ยังไง
เกี่ยวจำตัว
ปลาแดก
เอาลุยเลยครับกินเลย
ปลาแดกเพิ่นเป็นโตเลย
อย่างรวมกันแล้ว
เด็ก
ต้องรู้หนัง
ต้นน้ำบ่
จุ่ม
น้ำไม่ถ่วมมันบ่
อืมส่วนตัวนี้มันงามกว่าคนละ
ก้อยพานบ่ก้อย
ผ่านอยู่ แต่บ่เผ็ด
ผ่านไปก็ผ่านมา
ผมพี่ให้ มากินเผ็ดแค่
ไม่
อืม
ยิงมาก็ไป
นี่เหรอ
พูนอยู่ถงมันไหมถงข้างหลังมันนะ
ผมก็มาลากินนก
อืม
มามา
นี่แหละบัด
โอ้ยหน้าคอยคือเพิ่งอยู่
ก็จะหันไปเด้อ
อืม นี่ ไอ้เอียงก็ไก่หน่อยให้นก สรุปแล้ว
ตอนนก ตอนนกก็เป็นไก่ เราจะเห็นสุกแล้วเอาออกมาเป็นนกว่ะ
อ๋อ นี่ครับ มันเปลี่ยนสภาพได้ครับ
ผากเอง
อืมครับขึ้น
ผมมันนำ
อืมครับ
เนื้อของดำ
กระดูกเอาให้หมาหรือเปล่าฮะ
บ่บ่บ่เอาไปข้างบนข้างบนข้างบน
เก็บไว้ห่าง หรือไว้ห่างวะน้อง
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอืมอืม
อืม
ถุงน่ะ
สิกัดกัน
เรียบยอด
บ่ แห้งครับเอ้าเขาให้กินเนี่ย
อืม ถึงไม่ซื้อหรอก
เอาเอาเอาใส่อันนี้ไว้
ครับครับ
ทำให้ยังไง
มันสีกัดกันมันสีสาดกัน
มันเป็นนก นี่ลาบแม่นว่าเนี่ยลาบ
ก้อย
โอ้ก้อย
มาต้องพูดมาหันนั่น
โมเมนโป
ย่างแล้วมาก้อย ภาษาอีสานคนอีสานคนคนไทยเขาเอิ้นก้อยดิบ
อืมกับใบกระโดน
อืมครับ
อืมตอนประเดี๋ยวตอนมาคักห้ามทิมเด้อนี่เด้อ
อืม
จำมันควายมันสิแปลก
นายยุ่งกัดเลยบัด
ยากันยุ่งเยอะๆตั้งเอาไว้ใส่ละ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องปล่อยปล่อยปล่อย
ใบกระโดนครับ
ไปหาจับกินเขาอยู่ มันอยู่ริมน้ำนี่พระกระโดน
อืมพัก
ตัวนี้ใหญ่นะ
พอแล้วพอแล้ว
อืมเขาเอิ้นเขาจะเอิ้นพระกระโดนน้ำนี่พระกระโดนโคกต้นนี้
ตัวนี้ในปลาช่อน
อืม
หืม น้ำสิตัวมันจะซื้อหรอกยังเกินไปกระโดดน้ำ
อืม
เฮ้ยจะว่าเขาแข็งนะอ่อนอยู่เลย
เฮ้ยเออ
โอ้ยก็เรามันเข้าบ่ทันเองเนาะ
อืม
มันก็จักบ่หรอกคือ
สดน้ำอ้อม
บ่ลงเฟซหาบ่จักบ่
อืม
ลงไปเลยล่ะ
ว่า
มันไปแล้ว
โอ้ยสี่จุ่มเขาก็นอนแล้วเนาะ
นอนแล้วอยู่บ้านเฮา
อืม
โทรศัพท์อยู่หน้ารถบ่ได้เมืองนี่นี่
เดี๋ยวเป็นพ่อครัวหัวป่า
บ้านเฮาแค่สองทุ่มนี่ก็เงียบเลย
เดี๋ยวเขาแซวมาว่าไซอยู่เขื่อนโว้ย เขื่อนล่ะครับแต่ว่าอยู่เฮือนตอนนี้อยู่บ้าน ว่าสบายอยู่พักรีสอร์ทอยู่
เออเขาทำไมรีสอร์ทเดี๋ยวเขาก็มาไปบนส่วนอีกแล้ว
<laughs> อืม
ยากอีก
ง่ายอยู่
เขื่อนเดี๋ยวถ่ายเบิ่งมื้ออื่น
อืมมาหมื่นแล้ว
โอ้วัยรุ่นบ่นอน
อืม ตาดี
ยามได้สมัครยาม
กินไปแดกอ่ะ
รถมันจับนะ
โอ้ยปลาแดกแซ่บเลยอยู่หอมมือห่วย
ให้เครื่องมันถึงจักหน่อย
แต่นี่คือ เฮ้ยเธอกินจะพักกินเนี่ยนี่เหรอไม่เหรอ เหมือนก็น้ำห้อนถูกป่ะ
อ้าวก็โทษมันฮ้อนแล้วล่ะ ผมเฮ็ดผิดบ่ล่ะผมก็โทษมันฮ้อนเลย
เครื่องถึงอีหลี
แบบ อืม
มันเนี่ย เลือกตัวมัน มีสองตัวก็จะยินไว้
นี่จะหนู อ๋อหนูตัวดี
หนูทองขาวเนาะ
อืม
มีบ่ บ่เหลือดอก มันสิมีอยู่นั่นล่ะแต่ว่าเฮา
ขั่วนก ขั่วนกขั่วนก
แย่งไปตองไฟมันบ่เห็นมันสิ
โอ้ยปลาเป็นไงหนึ่ง
โอ้ย อิ่มแล้วบ่ โอ้
ไม่ใช่ตอนดึก
ตัวนกใบกระโดดน้ำ
สุดยอด
สองคนเนาะ วิวพูน บอกยังก่อน
เที่ยวโก้
เออ
ยอดยอด
เดียว